นายเสริมศักดิ์ พงษ์พานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เปิดเผยว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นกระทรวงที่สำคัญในการขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศและเป็นหนึ่งในกระทรวงที่มีส่วนสำคัญในการดำเนินนโยบาย Ignite Tourism Thailand ภายใต้เป้าหมายการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวในปี 2567 อยู่ที่ 3.5 ล้านล้านบาทจะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวหรือ Tourism Hub ในภูมิภาคนี้ทั้งนี้การจะทำให้การท่องเที่ยวเป็นไปตามเป้าหมายก็ต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนอกจากนี้ก็จะเชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานของกระทรวงการท่องเที่ยวผนึกกันให้แน่นขึ้นเน้นการผลักดันเมืองรองให้เป็นเมืองน่าเที่ยวเน้นพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนเปิดโอกาสให้จังหวัดต่างๆหาแหล่งท่องเที่ยวและสร้างเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆเพื่อสร้างรายได้ให้มากขึ้นทำให้เมืองไทยเป็นโฮมสเตย์ของโลกและใช้ทรัพยากรการท่องเที่ยวอย่างเหมาะสมดังนั้นการพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวและเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวไทยจึงเป็นสิ่งสำคัญเบื้องต้นที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีในทุกย่างก้าวสร้างประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกสบายตั้งแต่การเดินทางที่พักการสื่อสารไปจนถึงความปลอดภัยโดยการจัดงานแถลงข่าวเปิดกิจกรรม Ignite Tourism Thailand TAT Skill Factory จะจัดขึ้นในวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ณโรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพมหานคร
ครับผมถือว่า วันนี้เป็นการแถลงข่าวที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าแผนงานโครงการทั้งหลายนั้นจะสำเร็จได้ ผมว่าอยู่ที่คนนะครับ คนนั้นจะทำให้ทุกสิ่งอย่างสำเร็จนะครับ แล้วสิ่งสำคัญคือเราจะพัฒนาคนให้เป็นคนเก่ง นะครับ แล้วก็มีจิตใจที่ดีงามนะครับ นั่นก็คือเราจะให้มีจิตในการต้อนรับ นะครับ การอำนวยความสะดวก รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องในด้านของการรักษาความปลอดภัยนะครับ ใน 3 ด้านนี้นะครับ ก็จะส่งเสริมให้ เป้าหมายรัฐบาลที่เราจะต้องจัดหารายได้ 3.5 ล้านล้านนั้น สำเร็จได้นะครับ
ครับต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวคือการแปรรูปประสบการณ์ส่งออก ฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำให้ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ดีก็คือ แรงงานภาคท่องเที่ยวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนท่องเที่ยวเรานะจ่ายค่าแรงเนี่ย per skill อยู่แล้วนะครับบางตำแหน่งหนึ่ง2,000 บาทอย่างที่มัคคุเทศก์นะครับ400 บาทมีปัญหาไหมท่องเที่ยวไม่มีปัญหาแต่อยากจะขอร้องไปยังรัฐบาลว่าช่วย upskill reskill พวกเราหน่อย ซึ่งท่านรัฐมนตรีมาแถลงข่าวดีพวกเราฟังแล้วต่อไปเนี่ยคนท่องเที่ยวจะได้นะครับ <coughs> เรียนรู้นะครับ ตรงจุดนะครับประโยชน์ดีๆนะครับที่อยากให้เขา ช่วยงานการท่องเที่ยวสร้างความประทับใจลูกค้าที่มาเยือนได้ Customer Journey สำคัญที่สุดครับ ฉะนั้นการ up skill re skill ทุกแผนกทุกสาขาอาชีพของคนท่องเที่ยวสำคัญมากๆ เป็นการติดอาวุธทางปัญญา SME พวกเราเนี่ยแข่งกันได้ครับ
ก็อย่างที่ทางท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์ได้กล่าวไปแล้วก็ทางกจงก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ว่ากระทรวงแรงงานเราเนี่ยมีหน้าที่นะครับในการที่จะทำอย่างไรก็ได้ ที่จะ ทำให้ คนที่เข้ามาทำงานในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมีความรู้มีความสามารถเพิ่มขึ้น ซึ่งจากการที่เราจะต้องเพิ่มความสามารถตรงนั้นตัวผมเองก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับว่า เราจะต้องมีการประกาศขึ้นค่าแรงที่400 บาท ในเบื้องต้นตัวผมเองก็ ถูก ลุมโจมตีพอสมควรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็น่าจะเป็นการไขข้อข้องใจนะครับว่าทำไมเราถึงต้องมีความจำเป็นในการที่จะประกาศขึ้นค่าแรงที่400 บาทและทำไมต้องมาขึ้นในภาคการท่องเที่ยวก่อน ภาคธุรกิจอื่น นี่ก็คือเป็นความจำเป็นที่เราต้องการขึ้นค่าแรงในภาคการท่องเที่ยวเพื่อต้องการ ดึง และเป็นแรงจูงใจ ให้ขณะนี้ซึ่งบุคลากรทางการท่องเที่ยวเนี่ยขาดเราก็ต้องการดึง บุคลากรในภาคส่วนอื่นๆเนี่ยเข้าสู่ภาคการท่องเที่ยวเมื่อมีค่าแรงเป็นแรงจูงใจผมก็มั่นใจนะครับว่า จาก บุคลากรที่ขาดอยู่ประมาณสัก 4-5 แสนอัตรา เราน่าจะพัฒนา skill ตรงนั้น เมื่อมีค่าแรงที่จูงใจผมมั่นใจว่าพวกเราทำได้และพร้อมที่จะให้การสนับสนุน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านได้บอกนะคะแล้วก็ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวตอนนี้เองเนี่ยการเติมความรู้มันคือในสิ่งที่ภาคธุรกิจบริการเนี่ยเราต้องมองอย่างนี้นะคะว่าภาคธุรกิจบริการเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวจะไม่ใช่กลุ่มแค่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างเดียวละเพราะฉะนั้นจะเป็นกลุ่มนักลงทุนพ่อค้าหรือทุกๆกลุ่มก็เดินทางมาเป็นผู้เยี่ยมเยียนก็คือนักท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยการเติมความรู้การเติมประสบการณ์การหาประสบการณ์หรือว่าองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อมาเสริมให้กับภาคธุรกิจบริการเนี่ยอันนี้จะเป็นการต่อยอดในแง่ของการยกระดับทางการท่องเที่ยวยกระดับประเทศด้วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและภาคบริการนี่ก็ต้องขอขอบคุณเลยนะคะสำหรับในส่วนของกระทรวงแรงงานและก็ความร่วมมือที่ดีของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยตอบโจทย์ทางประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ถือว่าก็มีองค์ประกอบในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างครบถ้วนที่ต้องการความร่วมมือในการที่จะมายกระดับความรู้แล้วก็มีเรื่องอื่นๆที่สอดคล้องกับสถานการณ์การท่องเที่ยวในปัจจุบันค่ะ
ก็คงมีหลายอย่างนะครับซึ่งพระท่านนายกท่านมุ่งมั่นที่จะเติมเต็มเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางด้าน เงินลงทุนทั้งหลายนะครับอันที่สองก็อะไรที่เป็นปัจจัย นะครับที่จะต้องทำให้เกิดการเกื้อกูลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วผมมั่นใจเลยนะครับว่าท่านนายกจะผลักดันให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อให้การท่องเที่ยวเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่พวกเราที่เป็นผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ ถ้าเราได้เปิดใจเร็วเรียน เพื่อให้ทางรัฐบาลได้รู้รับทราบผมก็คิดว่าจะได้แก้อย่างรวดเร็วนะครับและจะทำให้แผนงานของการเดินไปด้วยกันด้วยความรวดเร็วอีกด้วยครับจะเอาทุกอย่างที่เคยอยู่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับกระทรวงวัฒนธรรมเป็นเจ้าของซอฟต์พาวเวอร์ทั้ง11อุตสาหกรรมนะครับ ก็จะเอาอุตสาหกรรมทั้งหลายที่ในแต่ละพื้นที่เป็นจุดเด่น นะครับเป็นจุดเด่นจุดสำคัญนำมาซึ่งมาต่อยอดให้เกิดการท่องเที่ยว นะครับ เมื่อมีการท่องเที่ยวแล้วก็จะมีให้พี่น้องที่อยู่บริเวณรอบๆบริเวณท่องเที่ยวนั้นมีงานทำมีอาชีพ นะครับก็จะสามารถ มีรายได้นะครับซึ่งผมคิดว่า จะสามารถทำได้ตามเป้าที่รัฐบาลมอบหมายให้เราคือ 3.5 ล้านล้าน ครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าในทุกมาตรการที่เกิด การกระตุ้นให้เกิดการจูงใจไม่ว่าจะมีผลกระทบไม่ว่าจะมีผลกระทบเชิงบวกขนาดไหนก็ถือว่ามีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในเชิงที่ดีทั้งนั้นนะคะตอนนี้เองทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนในเรื่องของการเปิดเมืองน่าเที่ยวก็คือเมืองรองนี้พอเราเปิดเมืองน่าเที่ยวท่านรัฐมนตรีแล้วก็ในทุกๆกระทรวงก็เกิดการ ignite ในการที่จะบูรณาการในการทำกิจกรรมต่างๆซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่สร้างแรงจูงใจให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวที่เป็นแบบลักษณะ
ครับ
force move จริงๆไปยังธุรกิจที่เป็นรายเล็กรายย่อยจริงๆนะคะค่ะ